บางที นอนไม่หลับเลยอยากระบายเรื่องนี้มากเลย ผมเคยมีเพื่อนนักดนตรีนะเขาบอกว่าบางครั้งเล่นดนตรีมันอร่อยอ่ะเหมือนผมวาดรูปรู้สึกอร่อยมากโหมันทั้งมีความสุขยังอย่างเงี้ย คือสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้มองมองว่าทำปั๊บแล้วได้อะไรแต่ว่ามันจะเป็นความหมายรวมซึ่งอาจต้องใช้เวลาในการศึกษาเหมือนกันเพื่อที่จะเข้าใจ
ศิลปะสามารถตีความได้หลากหลายความหมาย บ้างก็ว่าหมายถึงการเลียนแบบ การสื่อสาร การแสดงอารมณ์ หรือเป็นการบ่งบอกชุดประสบการณ์ ดังนั้นงานศิลปะคือผลงานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิง ความผ่อนคลาย และอาจจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ตัวผู้ชมจะเป็นคนตีความ งานศิลปะจึงมีหลายรูปแบบ เช่นภาพวาด ประติมากรรม ภาพพิมพ์ ภาพถ่าย หรือแม้กระทั่งการแสดง performance ต่างๆ และที่สำคัญ งานศิลปะยังสะท้อนถึงมุมมองของศิลปินที่มีต่อสังคมในช่วงยุคสมัยนั้นอีกด้วย
ผมชื่อทวีศักดิ์ศรีทองดีครับชื่อเล่นที่เพื่อนๆเรียกกันก็คือโลเลครับงานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือทำงานศิลปะทำงานออกแบบทำงานประติมากรรมแล้วก็เป็นมือเบสวง Happy Band ครับ
ทวีศักดิ์ ศรีทองดี ศิลปินร่วมสมัย ผู้สร้างงานศิลปะมากมายหลากหลายรูปแบบ และผลงานแต่ละชิ้นก็เป็นที่รู้จักระดับสากล โดยผลงานที่สร้างชื่อได้แก่ ผลงานแสดงเดี่ยวชุด Dream รูปปั้นดอลลาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า และวงดนตรี Happy Band
You are the monster, Gecko. Gecko.
อาชีพศิลปินมันก็ไม่เป็นอาชีพจริงๆเท่าไหร่ฮะความที่เรียกว่าเป็นศิลปินมันก็ค่อนข้างหลากหลายนะศิลปินก็เป็นสรรพนามเรียกคนที่ทำงานศิลปะรูปแบบงานศิลปะที่ผมทำก็มีหลาย หลายอย่างก็ยกตัวอย่างเช่นจิตรกรรมจิตรกรรมนี่ก็คือ painting นะฮะประติมากรรมก็คือเป็นรูปปั้น ภาพพิมพ์นะฮะแล้วก็ยังมีแยกย่อยไปอีกเป็นพวก media art เป็น conceptual art อะไรพวกนี้นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดในงานศิลปะก็คือ คอนเทนต์คือความหมายเนื้อหาเพราะฉะนั้นเทคนิคเทคนิคบางครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้สมมติว่าความเศร้าเนี่ย เราจะพูดถึงความเศร้า คนที่ทำใช้ประติมากรรมทำความเศร้าก็ได้หรือนอกจากนอกเหนือจากสิ่งที่พูดมาแล้วเนี่ยก็จะมี ถ้าเป็นวรรณกรรมวรรณกรรมก็ถือว่าเป็นงานศิลปะแบบหนึ่งงานออกแบบก็เป็นได้นะฮะอยู่ที่ว่าคนที่ทำเนี่ยทำเพื่อทำเพื่อจะสื่อสื่อความหมายของของ artist เองหรือว่าทำเพื่อการค้าถ้าถ้าทำเพื่อการค้าก็อาจจะเป็นเรียกเป็นอีกแบบหนึ่งเป้าหมายก็เปลี่ยนไป
ศิลปิน คือผู้ที่สร้างงานศิลปะโดยวิธีที่แตกต่างกันออกไป โดยวิธีที่เลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของศิลปินว่าต้องการสื่อสารอะไรกับผู้ชม ซึ่งศิลปินแต่ละคนก็จะสร้างสรรค์ผลงานทั้งในรูปแบบจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของศิลปินอีกด้วย
คือผมเองเนี่ยเป็นคนชอบที่จะประดิษฐ์ของเล่นไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆแม่ไม่ได้ซื้อของเล่นให้เพราะว่าบ้านเราบ้านเราแบบลำบากอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีตังค์ของเล่นก็จะเป็นของเล่นของเพื่อนบ้านที่เราเห็นน่ะบางครั้งก็ทิ้งแล้วบ้างหรือว่า เราดูแล้วเราก็มา apply จนโตมาเริ่มวาดรูปเริ่มวาดรูปเหมือนพอถึงพอถึงวัยพอดีจบมสามปั๊บก็ได้โอกาสก็เข้ากรุงเทพมาเรียนหนังสือแล้วก็ตอนที่เรียนก็รู้แล้วแหละว่าเราอยากเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะเพราะว่าอ่านหนังสือด้วยแหละอ่านหนังสือกลิ่นสีและกาวแป้งน่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้แหละที่เป็นแรงบันดาลใจมาก อืมศิลปินที่ชอบมีเยอะมากเยอะมากจริงๆทุกคนเก่งหมดเลยทุกคนเจ๋งหมดเลย เอายกตัวอย่างก็ได้อะถ้าคนหนึ่ง แอนดี้วอร์ฮอลแอนดี้วอร์ฮอลเนี่ยก็มีบทบาทมากในยุค pop art แต่บทบาทของแอนดี้วอร์ฮอลเป็นสิ่งที่เราสนใจสนใจมากกว่าตัวงานด้วยแอนดี้วอร์ฮอลเนี่ยชอบถ่ายรูปนะฮะชอบแฟชั่นชอบ illustrate แล้วก็ทำหนังสือคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันน่าสนุกหมดเลยแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้น่าสนใจนะผมว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราอาจจะไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำอะไรอย่างเดียวก็ได้ ตอนเด็กๆก็ อาจจะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรคือไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยมันมันสามารถที่จะเอามาใช้ในวิชาเรียนได้หรืออะไรเงี้ย แต่ความสนใจของเราเนี่ย ก็ทำให้ คนรอบข้างเห็นเขาก็เห็นว่าเราเราชอบ เราชอบวาดรูปเราชอบใช้เวลาส่วนตัวชอบเล่นดนตรีอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนรอบข้างนี่แหละแนะนำว่าต้องเรียนศิลปะแต่ตอนนั้นน่ะช่างศิลป์เนี่ย เขาบอกว่า เมื่อสอบเข้าเนี่ยต้องไปเรียนที่ลาดกระบัง เป็นเป็นเป็นช่วงแรกๆที่เขาเปลี่ยนแล้วเราก็ บ้านญาติเราไม่ได้อยู่แถวนั้น <laughs> เรามีญาติอยู่แถวลาดพร้าวอะไรเงี้ยแล้วญาติก็แนะนำว่าแถวลาดพร้าวมีโรงเรียนหนึ่งชื่อโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์สอนศิลปะเหมือนกันคุณแม่ก็เป็นห่วง คือเราต้องไปอยู่กรุงเทพคนเดียวก็บอกให้อยู่อยู่ใกล้ๆบ้านญาติเนี่ยก็จะง่ายในการดูแล ช่วงที่อยู่ไทยวิจิตรศิลป์เนี่ยก็ได้คือน่าจะเป็นช่วงเริ่มโตฮะอายุสิบห้า สิบหกเริ่มฟังเพลงนะฮะไปซื้อเทปเองนะฮะทำอะไรเองหมดเลยดูแลตัวเองมีเป้าหมายว่าจะต้องเอ็นเข้าศิลปากรให้ได้ก็อ่านหนังสือฝึกฝีมือสองอย่างควบคู่กันไปนะฮะคือช่วงที่ไปอยู่ศิลปากรใหม่ๆเนี่ยตอนแรกก็ คือปีหนึ่งนะฮะก็ต้องเรียนทุกอย่างนะฮะเราเรารู้แหละขึ้นปีสองก็ต้องเริ่มเริ่มที่จะเลือกวิชาที่เราชอบผมชอบหมดเลยชอบปั้นก็ชอบภาพพิมพ์ก็ชอบจิตรกรรมก็ชอบนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกจิตรกรรมเพราะจิตรกรรมเนี่ยมันขั้นตอนด้วยขั้นตอนเวลาในการทำงานเนี่ยมันทำแล้วเสร็จเลยเห็นเลยภาพพิมพ์เนี่ยก็ต้องรอเวลาใช่ไหมประติมากรรมก็ต้องรออีก กว่าจะหล่อกว่าจะอะไรเงี้ยขั้นตอนมันเยอะโชคดีเหมือนกันที่หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนะยุคสมัยของ ศิลปะโลกอ่ะมันถูกเรียกจิตรกรรมว่ามันเป็นอะไรก็ได้แล้วศิลปะก็มันเป็นอะไรก็ได้อยู่แล้วในที่สุดอ่ะ ผลงานที่ผ่านมานะฮะที่ผมชอบผมก็มีงานไปทำที่ ฟุกุโอกะเป็น conceptual art น่าจะเรียกว่าเป็น installation มากกว่าก็จะมีรถยนต์คันหนึ่ง ตั้งอยู่แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่บนผนังกว้างประมาณสิบเมตรแล้วก็มีอนุสาวรีย์ ในอนุสาวรีย์ก็บรรจุ วิดีโออยู่สามด้านแล้วมีมอเตอร์ไซค์ด้วยคืองานนั้นเรียกว่า ลงทุนเยอะมากเลยแล้วก็ มีการปฏิสัมพันธ์กับคนที่มางานนะฮะผมก็ทำเป็นเกมด้วยมีหนังสือแล้วก็สติ๊กเกอร์เนี่ยเด็กๆที่มาในงานก็สามารถติดบนผนังได้ก็น่าจะเป็นงานที่ สนุกที่สุดนะฮะ ผมไม่ได้ไปสนใจว่าเราถนัดอะไรที่สุดนะมันมักจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราแบบทำอะไรได้แล้วเราแบบ คล่องแล้วอะส่วนหนึ่งก็คือว่ามันก็จะตอบโจทย์ที่เราทำได้ง่ายขึ้นนะฮะแต่บางครั้งอะไรที่ทำแล้วถนัดที่สุดถนัดแล้วมันก็เฉยๆมันไม่น่าค้นหาละต้องไปลองอะไรที่แบบไม่รู้เพราะฉะนั้น ของผมเนี่ยถ้าเป็นอะไรผมถนัดแล้วผมก็พยายามจะ ไปทำอะไรที่ไม่ถนัดเพื่อที่จะทำให้เรา ได้ทดลอง ได้เจอ ความแปลกใหม่ ที่ผ่านมาก็ได้ทดลองกับการทำงานหลายๆแบบทุกอย่างที่เท่าที่สามารถจะทำได้ Painting ก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมดนตรี ดนตรีนี่ก็เป็นจริงๆแล้วมันอยู่ในส่วนหนึ่งของ ภาพยนตร์สารคดีด้วย คือเราทำภาพยนตร์ขึ้นมาแล้วก็ตั้งโมเดลวงดนตรีขึ้นมาที่อยู่ให้อยู่ในภาพยนตร์ทำมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะฮะเก็บ footage แล้วก็อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็ทำเป็นหนังสือสักเล่มหนึ่งคือวันหนึ่งเนี่ยผม ก็ทำงานของผมไปเรื่อยๆนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งอยากจะลองทำงานที่แชร์คนอื่นดูบ้างโอกาสเหมาะพอดีที่ มีเพื่อนแล้วก็แฟนเนี่ยสนใจที่จะทำด้วยก็คือทำสารคดีเรื่องนี้ตั้งวงดนตรีขึ้นมาจากที่เล่นอะไรไม่เป็นเลยก็เริ่มเล่นกันฝึกเล่นกันแล้วก็เดินสายเล่น ตามนู่นตามนี่ไปเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยเล่นก็ถือว่านี่ก็เป็นงานศิลปะอันหนึ่งที่ทำอยู่แล้วก็เป็นงานที่ แหวกแนวจากสิ่งที่ทำมาทั้งหมด
ศิลปินแต่ละคนจะมีเทคนิคในการเล่าเรื่องและมีสไตล์ของผลงานแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความถนัดและชุดประสบการณ์รวมถึงแนวคิดที่ต้องการสื่อสารของศิลปินนั้นๆและนี่คือศิลปินระดับโลกกับผลงานของพวกเขาครับ
การทำงานศิลปะหนึ่งชิ้นนะฮะมันก็มีที่มาของการที่จะต้องทำงานมันอาจจะมีแบ่งเป็นสองประเภทก็ได้สองแบบแบบหนึ่งก็คือว่าเราตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วเราก็ ทำกับอีกแบบหนึ่ง เรามีประสบการณ์จากอะไรบางอย่างแล้วเราก็เอาประสบการณ์บางอย่างเนี่ยเอามาทำคือมันมีทั้งไปหาแล้วก็มันมีเข้ามาส่วนของของผมเนี่ยตอนช่วงที่ผมแบบแรกๆนะตอนตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยเราก็เรียนเรียนรู้มาว่าเวลาทำงานก็ต้องมีวิธีการอะไรบ้างคือต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่าสิ่งที่เราสนใจคืออะไรนะฮะเอามาวิเคราะห์มาวิ มาอะไรก็ตามจนตกผลึกเป็นความคิดแล้วก็หาข้อมูลอีกว่าจะทำงานแบบไหนนะเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นสูตรไปหมดเลยจน เมื่อเวลาผ่านมาเราโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราใช้เทคนิคนั้นจนชิน จนชินแล้วเป็นอัตโนมัติสิ่งเหล่านี้มันจะผลักดันให้เราแบบอยากจะพูดเรื่องนี้ออกมา สิ่งง่ายที่สุดเวลาเราทำอะไรแบบนี้ก็คือว่าเขียน เขียนสิ่งที่ตัวเองคิด ที่ตัวเองแบบ อึดอัดเหลือเกินอยากพูดเรื่องนี้เขียน อันนั้นมันเร็วสุดต่อมาคือเร็วในระดับถัดมาก็มีสมุดเล่มนึงวาดรูปไป คล้ายๆสเก็ตอะแต่ไม่ใช่สเก็ตนะก็คือทำงานนี่แหละถัดมามีเวลามากขึ้นเอาละ ลงเฟรมเลยก็ทำเฟรมแล้วก็สิ่งที่เราคิดก็ประมวลมาอยู่ในภาพเนี้ยหรือถ้าไม่ได้ทำเฟรมอยากทำเป็น sculpture ก็เหมือนกันก็ไปหาดินหาอะไรปั้นไป เป็นทำเรื่องกระบวนการก็เป็นแบบนี้ฮะ ในการทำงานของผมเนี่ยบางครั้งเราก็สามารถคิดรวบยอดเลยนะว่าเราจะทำอะไรแบบนี้ถ้าเวลามันสั้นมันก็จบเลย แต่บางทีไม่สั้น มันเราเหมือนเราคุยกับภาพอะคุยไปคุยไปคุยไปผมก็จะมีอะไรเงี้ยแล้วผมก็ เอาละทำตอนทำงาน แล้วทำงานก็ใช่ว่าทุกอย่างคิดหมดแล้วแล้วจบไอ้ตอนที่ทำเนี่ย มันก็จะมีแบบปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่เราทำมือเราวาดไปหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบคิดไปอะไรเงี้ยนะบางครั้งคิดไว้ภาพแบบนึงในหัวพอเสร็จแล้วมันก็เป็นอีกแบบนึงก็ได้แถมมันจะให้อะไรเราไม่รู้ที่เราแบบคาดไม่ถึงด้วย คุณสมบัติคนที่ทำงานศิลปะนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดมันอยู่ที่กระบวนการคือเราได้สัมผัสกับมันเหมือนกับเหมือนกับเราจะเดินทางไปภูเขายอดภูเขายอดเนี้ยเป้าหมายก็คือตรงตรงปลายใช่ไหม เป้าหมายศิลปะไอ้ที่ทำก็คือว่างานเสร็จใช่ไหม แต่ระหว่างทางเนี่ย มันเจอลื่นล้มบ้างโอ๊ยเป็นแผลอะไรก็ว่าไปเนี่ยนั่นคือแบบความทรงจำใช่ไหมการทำงานศิลปะเหมือนกัน ไอ้กระบวนการตรงนั้นน่ะมันมันคือ ความลื่นลมมันคือแบบเสน่ห์ของของคนที่ทำฮะ การที่จะเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จ ต้องทำต้องทำยังไงอะสำเร็จสำเร็จแบบไหนนะมีแบบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ทำงานศิลปะที่ที่ยังมีอยู่ทุกวันนี้เป็นเป็นเพื่อนหรือว่าเป็น คนรู้จักเนี่ยก็จะไม่ค่อยคิดหรอกว่าจะต้องมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้ว มันมีเรื่องที่อยากอยากจะพูดถึงมันอะ แล้วก็ทำทำมันอยู่กันอะพอมีคนเห็นก็สนใจว่าเพราะสิ่งที่เขาทำมันน่าสนใจนะจะเป็นสูตรว่าทำไงให้ประสบความสำเร็จในการพบตัวเองนะทำแบบนี้ก็จะพบแต่ถ้าถ้าทำแล้วดังเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกวิธีการก็ ผมว่าง่ายมากเลยต้องให้เวลากับสิ่งที่เราสนใจให้เต็มที่ลองคิดถึงนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับเวลาที่นักวิทยาศาสตร์ทดลองอะไรเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็จะต้องหาข้อมูลนะฮะเสาะแสวงหาทุกอย่างที่ที่เกี่ยวพันกับสิ่งนั้นนะฮะหลังจากได้มาก็ทดลอง ทดลองทดลองทดลองในที่สุด ก็จะเจอ ผลการทดลองเองซึ่งก็เหมือนกับงานศิลปะนะฮะตัวผมเองก็จะคิดถึงภาพภาพหนึ่งที่ผมเห็น artist เวลาเขาทำงานนี่คือแบบ ห้องนี้คือรกไปหมดเลยฮะสีละเกะละกะหรือมีคนหนึ่งฟรานซิสเบคอนห้องของฟรานซิสเบคอนเนี่ยในสตูดิโอนี่ก็จะมีเฟรมแบบ ทั้งสีทั้งอะไรแบบเลอะเทอะหมกมุ่นตัวเขาเลอะเนี่ยชุดเชิ้ตเลอะหมดเลยผมผมคิดแบบนั้นอะเวลาผมทำงานผมก็จะปล่อยเต็มที่เลยผมว่าความหมกมุ่นเนี่ยมันจะทำให้เราเจอ ความสำเร็จในที่สุดนะฮะ ผมยังไม่รู้นะว่าชะตาชีวิตของผมเป็นแบบไหนนะท้ายที่สุดแล้วผมจะหมดแรงตอนไหน ผมว่านะขอให้เรามีสุขภาพแล้วก็ จนกว่าเราจะ ทำอะไรไม่ได้อะคือสมมุติว่า เราแก่นะ เราอาจจะวาดรูปสายตาไม่ดีเราก็มีแว่นเราวาดเฟรมไม่ได้เราก็อาจจะวาดมาสมุดเล็กๆก็ได้ผมว่าคนที่เป็น artist แบบนี้ เขาคงทำงานไปจนตายเลยมั้ง สำหรับคนที่เป็น artist เองมันก็ดีนะฮะได้มีเวลาได้ทำอะไรแบบหมกมุ่นกับเรื่องตัวเองในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้เต็มที่ฮะข้อเสียผมก็ยังไม่เห็นนะเรื่องเวลามันก็ปนกันไปเรียกว่าเวลาพักผ่อนของผมก็คือการทำงานแล้วก็ ช่วงเวลาทำงานบางครั้งก็คือการพักผ่อนการวาดรูปเนี่ยผมพักผ่อนนะ สบายถ้านอนเฉยๆก็ บางครั้งคิดถึงงานเลยสมมติว่า เปิดวิดีโอดูหนังถ้าหนังมัน ดูแล้วไม่ได้เรื่องเลยเสียเวลาก็จะเสียดายเวลา เรื่องของค่าตอบแทนในการเป็นเป็นศิลปินนะถ้าเป็นศิลปินแบบศิลปินแบบมันมีที่ผมบอกว่ามีสองแบบนะศิลปินทำงานเรื่องตัวเองอย่างเดียวของผมเนี่ยผมผมผมมีสองแบบนะฮะแบบนึงผมก็ โอ้ artist เต็มที่เลยทำงานศิลปะไป อีกด้านหนึ่งผมก็รับรับงานออกแบบภาพประกอบหนังสืออะไรพวกนี้ แต่ที่ผมทำทั้งหมดก็ทำเพราะว่าเราชอบด้วยทำเยอะก็มีรายได้เยอะ ส่วนด้านงานทางด้านงานศิลปะเนี่ยตอนทำเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าทำแล้วจะได้ตังค์คือทำแบบโอ้ย อยากจะระบายเรื่องเหล่านี้ลงมาในงานก็ทำเต็มที่ไปเลยแล้วตอนงานเสร็จแล้วอ่ะ ก็เป็นอีกเรื่องนึง งานเสร็จแล้วก็ขายได้เวลาทำงานศิลปะเสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนเราเหมือนเป็นลูกเราอ่ะ หน้าที่เขาก็เขาจะโตไปไหนก็เรื่องของเขาเขาจะไปอยู่อเมริกา อยู่ญี่ปุ่นก็เรื่องของเขาเราหมดหน้าที่แล้วอ่ะ แต่ถ้าเราอยากเอาเขามาอยู่กับเราเราก็ไม่ได้ให้เขาไปไหนแค่นั้นนะ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าถ้าเราแบบว่ามีทุกอย่างพร้อมนะร่างกายเนี่ยร่างกายสำคัญมากเราต้องแข็งแรงเราต้องกินอาหารที่ดีนะ หลีกเลี่ยงจากความเสี่ยงต่างๆเหล้าบุหรี่อะไรเงี้ย ของผมผมไม่ค่อยมีปัญหาผมกินนมกินไอติม กินผัก นอนผมก็ข้อเสียของผมคือนอนบางครั้งนอนดึกเกินไปทำงานเพลิน จนหมดแรงอะไรเงี้ยก็มีป่วยตามวาระเช่นเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ย
ชื่อนายปณิพันธ์จันวิบูลย์ครับศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สามที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ พอดีว่าเป็นคนที่มีความชอบในทางศิลปะแล้วก็มีใจรักทางด้านนี้ครับมีความสนใจในเรื่องของการเพ้นท์ที่แบบต้องใช้ทักษะที่สูงจึงต้องเข้ามาศึกษาที่นี่ครับ แรงบันดาลใจของผมมาจากที่ว่าชอบการวาดรูปมากวันๆไม่ทำอะไรเลยหนังสือที่แบบเขาให้มาก็เขียนเล่น เลอะเทอะเต็มไปหมดจนแบบแม่รู้สึกว่าแบบน่าจะไม่เอาด้านอื่นแล้วอะไรเงี้ยครับ
ชื่อนางสาวชานิกานิครัตน์ภาควิชาวิจิตรศิลป์ชั้นปีที่สามเรียนเอก paint ค่ะ โดยส่วนตัวก็คือชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองถนัดในเรื่องนี้มากกว่าที่จะไปเรียนสาขาอื่นนะคะ ตอนอยู่มัธยมก็คือจะวาดรูปประกวดตลอด แล้วก็จะมีบางครั้งที่ไม่มีอะไรทำก็วาดรูปแบบเขาให้เขาให้แบบอ่านหนังสือก็วาดรูปตลอด เพราะว่ารู้สึกว่าเราชอบวาดรูปมากกว่าจะไปนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิกรคงคานะครับเป็นประธานสาขาศิลปกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ สาขาสถาปัตย์เนี่ยประกอบด้วยหลักสูตรคือสถาปัตยกรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมภายในนะฮะแล้วก็มีสาขาออกแบบก็จะมีหลักสูตรศิลปะอุตสาหกรรมกับนิเทศศิลป์นะครับซึ่งนิเทศศิลป์เนี่ยก็จะประกอบด้วยสามหลักสูตรคือภาพยนตร์นะครับภาพถ่ายแล้วก็นิเทศศิลป์นะครับส่วนอีกอันหนึ่งสาขาวิชาศิลปกรรมนะครับที่ผมดูแลอยู่ก็จะมีสามสาขาคือหลักสูตรจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็ภาพพิมพ์แล้วก็มีทัศนศิลป์ของปริญญาโทอีกอันหนึ่งนะรวมเป็นสี่หลักสูตรในสาขาศิลปกรรม
ชื่อนายสุรศักดิ์นามสกุลพุ่มพวง นักศึกษาชั้นปีที่สามภาควิชาวิจิตรศิลป์เอกจิตรกรรมครับ คือช่วงปีหนึ่งนี่ก็จะเป็นช่วงปูพื้นฐานก่อน เพราะเด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่จบมาจากมัธยม ก็คือในช่วงนี้ก็จะเป็นมีการเรียน paint drawing ประติมากรรม คือเหมือนเป็นการเรียนพื้นฐาน เพื่อจะมาต่อยอดในช่วงปีที่สอง ปีที่สองก็คือเป็นปีที่เริ่มค้นหาเทคนิคต่างๆ ที่จะมาตอบโจทย์ความเป็นตัวเองมากขึ้น ส่วนปีสามนี่ก็จะเป็นช่วงที่แบบเริ่มพยายามที่จะดึงความเป็นตัวเราออกมาแล้ว ส่วนช่วงปีสี่ก็จะเป็นปีที่เริ่มทำงานทีสิสของตัวเองแล้ว ก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับพอเรามีพื้นฐาน เริ่มรู้ความเป็นตัวเราก็จะมาตอบโจทย์ภายในปีนี้ครับว่าบทสรุปแล้วว่าการเรียนศิลปะภายในสี่ปีงานของเราจะออกมาในทิศทางไหน
คือก็จะต้องมีการซ้อมนะครับอาจจะต้องซ้อมตั้งแต่มสามมสี่มห้ามหกผมก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะฮะแต่ว่าจะต้องทำความเข้าใจกับกับโจทย์นี้ให้ได้โดยการไปฝึกก็หลักๆคือเตรียมตัวก็คือต้องต้องฝึกมือเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราสอบคืออะไรนะครับว่าเส้นกระดาษของเราเนี่ยสเปคให้วาดขนาดไหนถ้าไม่ติวมานี่ไม่มีทางรู้แนวข้อสอบเลยนะฮะจะไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรอย่างน้อยไปเรียนรู้ว่าเราจะเอาอะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นคุณจะมาซ้อมที่บ้านก็ได้ถ้าคุณรู้แนวทางแล้ว เนื่องจากว่าเราไม่ได้สอบวิชาการนะครับแต่เรามีเกรดก็คือพูดง่ายๆคุณจะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยต่อให้คุณได้คะแนน Drawing Top ก็ไม่ได้นะฮะได้คะแนน หนึ่งจุดแปดเจ็ด มาจากโรงเรียนเก่าม หก ยังไงก็เข้าเรียนที่ ของเราไม่ได้เพราะเนื่องจากเราไม่ได้มีสอบวิชาการสำหรับถ้าเข้ามาเรียนที่นี่แล้วภาษาอังกฤษสำคัญนะครับภาษาอังกฤษจะเป็นตัวที่สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้อย่างดีนะงานศิลปะหลายประเภทจะต้องแปลงานระดับโลกหลายชิ้นดูอย่างเดียวไม่เข้าใจต้องอ่านเด็กนักศึกษาหรือนักเรียนม.ปลายมีพื้นฐานทางความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นข้อได้เปรียบในการที่จะทำให้เรามีความรู้ด้านศิลปะเร็วกว่าคนอื่น
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านการเป็นศิลปิน สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ ภาควิชาวิจิตรศิลป์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา ครับ
คำแนะนำสำหรับน้องๆนะคะ คือเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราชอบศิลปะจริงๆหรือเปล่า เพราะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องศึกษางานศิลปะอย่างแท้จริง ว่าเราสามารถนำมันไปพัฒนาต่อ การเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องต้องไปติว แล้วก็แบบอยากหาที่ติวแบบว่าติว compose drawing ดีๆ แล้วเราจะได้เข้ามาสอบได้ง่ายๆอะค่ะ
จริงๆมันคือคำคำเดียวเลยแหละว่าชอบถ้าไม่ชอบนี่เรียนไม่ได้เลยมันเป็นการเรียนที่วันๆเราพูดแต่ถึงแต่เรื่องความสวยงามงานแต่ละคนก็ต้องขุดคุ้ยมาจากจิตใจของตัวเองความทรงจำความชอบความรักความเกลียดทุกอย่างมันเกิดจากตัวเองหรือความรู้สึกหรือจิตใจทั้งหมดนะฮะถึงจะมาเป็นผลงานศิลปะได้นั้นถ้าไม่มีความชอบเนี่ยทำไม่ได้เลยแต่ขอให้คุณชอบแล้วคุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำเชื่อในความคิดของตัวเองพอตรงนี้มีฐานแล้วเนี่ยคุณมาเรียนศิลปะวันๆมันจะพูดกันแต่เรื่องความคิดของตัวเองมันก็จะไปได้ดีคุณก็จะสนุกเพราะว่ามันเป็นความคิดของคุณเองมันเป็นโลกของเราเอง
สำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนศิลปะนะครับก็ขอให้ตั้งใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้เราสอบได้อ่านหนังสือ เยอะๆแล้วก็ฝึกฝีมือมันมีวิชาอะไรที่ต้องต้องสอบก็ก็ฝึกพวกนั้นให้ได้แล้วก็น่าจะเอ็นติดในที่สุดตอนนั้นก็ฝึกวาด figure คือทุกเวลาเนี่ยก็ต้องวาดทั้งวันอ่ะคือบางครั้งก็ต้องไปต้องไปหาหนังสือแพทย์มาที่เป็น anatomy อะไรเงี้ยเพื่อมาเรียนรู้ว่ากระดูกกล้ามเนื้ออะไรเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยสีก็ต้องฝึกฝึกทำฮะฝึกฝึกดูเปิดหนังสือก็ต้องดูสีดูอะไรเงี้ย คือผมว่าถ้าถ้าเราจะเรียนศิลปะเนี่ยผมว่าก็ต้องหมกมุ่นหมกมุ่นที่จะเรียนหมกหมกมุ่นที่จะสอบเข้าอ่ะแล้วเดี๋ยวมันได้เองครับ
ความสุขของผมในการได้เพ้นท์ครับคือการได้สื่อถึงความเป็นตัวตนออกไปสู่สังคมให้สังคมได้รับรู้มีความสุขในการจับพู่กันมีความสุขในการปาดป้ายสีมีความสุขในการที่เราได้ สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามที่สมบูรณ์แบบออกมาครับ
มันคงไม่ใช่ว่าวัดผลแค่ว่าเด็กเราไปเป็นศิลปินระดับโลกกี่คนตรงนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เราภูมิใจนะฮะเพราะศิลปินมันเกิดขึ้นด้วยข้างในจิตใจผมว่าผมพอใจแล้วอย่างน้อยตอนเขาเรียนจบเขาได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำที่สุดในสี่ปีนั้นได้สำเร็จผมว่า ผมว่านี่เป็นความภาคภูมิใจที่สุดแล้วนะ
ความสุขผมว่า มันน่าจะเป็นการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำผมก็เคยฝันไว้สมัยเด็กๆอ่ะผมอยากจะมีเวลาแบบเป็นของของผมเองขอแบบเสพศิลปะขอเดินทางอะไรของตัวเองผมก็ทำงั้นอ่ะจริงๆ
หลายคนอาจจะมองว่าการเป็นศิลปินดูเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เนื่องจากต้องอาศัยพรสวรรค์เฉพาะตัว แต่สุดท้ายแล้วการเป็นศิลปินนั้นก็ต้องอาศัยการฝึกฝนทักษะและประสบการณ์เพื่อสร้างความเก่งกาจและแลกกับค่าตอบแทนที่น่าพอใจ ไม่ต่างจากวิถีของอาชีพอื่นๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินคือความจริงใจที่ต้องการจะสื่อสารแก่ผู้ชมผ่านงานศิลปะชิ้นนั้นๆ